เราจะเก็บกระหล่ำดอกนะคะ สดๆจากสวนนะคะ แดง เออ ว่า อะไรอ่ะ นิ่งเลยแต่มันชัดละ แดง แดงอะกี่แดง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  อะไรอ่ะ นะ เออจ้ะ มา แดงดา นี่ตะเกียบเลยดีกว่า นี่แหละมันสั่นนี่แหละยาซาบิ ยาซาบิตะเกียบเลย ยา เฮ้ย โอ้ยแม่งจะเลิกอ่ะ โอ้ยาซาบิตะเกียบเลยกระเด็น โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เรื่องนั้นเนี่ย เราจะทำการปลูกกระเทียม นะคะปุ๋ย 12-8-16 นะคะสูตร เห็นไหมดินเราจริงๆก็ดำดีอยู่แล้วล่ะแล้วก็ใส่ปุ๋ยอันนี้ไปด้วย ส่วนใหญ่ก็มีใส่แค่ตอนแรกนี่แหละนะคะ <laughs> แล้วก็ตามมีตังเกอร์ ก็จะทำการปลูกกระเทียมเห็นไหมเนี่ยนะคะ คือแบบ เพาะไว้นานแล้วนะคะ ยังทันมีเวลาได้มาปลูกนะคะเนี่ย มันก็จะขึ้นนะคะ ดู เม็ดมันเนี่ย ตรงนี้พักไว้แล้วเราก็เดินย่ำได้ นี่แหละนะคะต้นแรดิชเวลาเราไว้เป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะคะ เก็บไว้ทำพันธุ์ แรดิชปลูกได้ตลอดนะ แต่ถ้าหนาวจัดๆนี่จะขึ้นยากนะคะ วันนี้ โอ้ยมาตั้งแต่กลางเว็นนะไม่ทันตกดิน นี่แหละชีวิตเมืองนอก <laughs> ใครมักใช้ชีวิต แบบนี้นะคะชีวิตติดดินนะคะก็แบบปุ๋ยนี่แหละ ถ้าได้มีพื้นที่ขยันกับปลูกกิน ว่าขยันก็ซื้อเอาว่ามีที่ก็ถ้าอยากปลูกก็สรรหาปลูกจนได้ละค่ะปลูกข้างๆหน้าต่างปลูกในบ้าน แล้วแต่ความมักของแต่ละคน เปื้อนเสื้อผ้าเบิด โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเราค่ะโอ้ยโอ้ย โอ้โห เบิ่ง <laughs> โอ้ยอย่าซาเบตะเกียเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปารยา เห็นบ่เนี่ยแบบนี้แหละค่ะพี่น้องเฮ็ด นั่นเฮ็ดนี่ไปนำนะคะมันก็มากวนใช่ละ ไปเก็บ แรดิช นี่นะคะ แล้วก็เราก็จะมาเก็บนะคะ ผักกาดเขียวปลี เก็บแค่นี้พอนะคะผักกาดเขียว ผักกาดเขียวปลี เบิ่งนี่นะคะ ซุ้มผักชีนี่นะคะพี่น้องเอ้ยบบัดไวค่ะ มีเยอะแยะเลย นะคะ ดูนะคะ ตะวันลับขอบฟ้า <laughs> ไม่มีแสงนะคะ ทำไปทำมาก็โอ้ยจะตะเวนลับขอบฟ้า นี่ เราจะเก็บไปแกงส้มนะคะ จริงๆโอ้ยตอนแรกมันงามพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็ยังงามอยู่นะคะ นี่ค่ะโอ้ดอกอย่างใหญ่ เหมาะแก่การเอาไปแกงส้มมากนะนะคะ เพิ่งได้เข้าสวน เราก็จะเก็บดอกนี้ไปด้วยนะคะ ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็เวลา6 โมง นะคะ แสงหายแล้วก็มือเย็นเท้าเย็นแล้วค่ะ